สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่พบกับแล้ว ไม่พับกบแล้ว
ใช่ คือวันนี้เราจะมาเล่นตักตุ๊กตา
ใช่เหรอ
ใช่อ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วเรามาทำอะไร
เมื่อครั้งที่แล้ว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 อีกนะคะ แล้วแล้วแล้วอีกเนี่ย
อ๋อ
คือเราได้ไลฟ์สดกัน แล้วก็
ใช่ ใน IG เนาะ
ใช่ แล้วก็มีคำถามได้ตั้งคำถามมาว่าอยากให้แฉไหม ก็เลยไปโพสต์ในเพจ
ใช่ ว่าโหวตมาว่าแฉใคร
ใช่โพสต์ในเพจ
ใน
เฟซบุ๊กตุ้ย นั่นแหละ MJ Special ก็ลองไปดูนะคะ
เออ
ก็ปรากฏว่าเนี่ย พี่แจงอ่ะ เป็นคนถูกโหวตที่เยอะมากที่สุด แล้วก็น้องๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาอยากให้แฉเรื่องอะไร
ใช่ เออ
จากน้องอะไรคะ
จากน้องณลิศลารัตน์ แก้วงาม
แก้ว
นี่นะคะ
ใช่
คือคำถามยาวมาก
คำถามน้องเขายาวมากเลยค่ะ
เออ
เป็นแบบ4 5 6 7 8 ข้อมานะ ก็พี่มิลินก็จะแฉเท่าที่แฉได้
เนาะเพราะว่ากลัวโดนเอาคืนใช่ไหม
ข้อแรก พี่แจงเคยกินดึกสุดกี่โมงคะ
กี่โมง
ดึกสุดของพี่แจงตี 3ค่ะทุกคน หิวข้าวอยากให้พี่มิลินเนี่ยไปส่งกินข้าวหน่อยตี 3นะคะ ออกไปซื้อข้าวกินกันค่ะ
เออแล้วกินด้วยกันไหม
ไม่ต้องกินคนเดียว <laughs> ล้อเล่น เขาก็กินด้วย ดีนะเขาจะปิดร้านแล้วนั่นน่ะ
บอข้ามข้ามข้าม
<laughs>
อ่ะ
ข้อ2พี่แจงเคยไม่อาบน้ำไหมคะ ตอนแรกก็จะไม่อาบแหละ แต่พี่มิลินเนี่ยถีบให้ไปอาบ
เออ
ก็เลยต้องไปอาบนะคะ
ใช่พี่เจเป็นคนที่ยังไงก็ต้องไปอาบอยู่แล้วแต่ว่าลีลาไง
เนี่ย เอ๊ะเมื่อคืนมานะตัว
จริง แฮะ
ปลุกเขาไปอาบน้ำหน่อยนะ ถ้าปลุกนะ แจงไปอาบน้ำ อย่างเงี้ย
พอเปลี่ยนเป็นข้อต่อไปเถอะ
พี่แจงเคยแย่งกินอาหารไหมคะ ตัวเคยแย่งเขาไหมอ่ะ
เขาเคยแย่งตัวไหม
คิดก่อน พี่แจงไม่เคยแย่งนะแต่พี่มิลินเนี่ยยัดเยียดให้เลย
เออ
เอากินป้อนไอ้กินไม่กินก็กิน
ใช่ใช่ก็เคยแบบ
พี่แจง เคย อะไรวะ เคยแล้วเอามาดมไหมคะ หมายถึงอะไรเอามาดมแค่หิ้วมูกเหรอ แล้วเอามาดม
เปลี่ยนข้อต่อไป
พี่แจงเคยอืดแล้วไม่ลาดไหมคะ ไม่เคยค่ะ ยังไม่เคยเจออะไรประหลาดประหลาดที่เลนไม่เลนแบบนี้นะคะ
อ๋อ
พี่แจงเคยเข้าห้องน้ำเคยเข้าห้องปกครองไหมคะ อันนี้ต้องถามพี่แจงแล้วค่ะว่าเคยไหม
เอออันนี้ไม่ตอบเขาจะไปตอบใน Q&A เออต้องให้พี่มิลินเป็นคนแฉเองรู้เอง
อันนี้พี่แจงพี่มิลินไม่รู้จริงๆพี่แจงเคยทะเลาะกันไหมคะ โอ้โห
ทะเลาะล่าสุดเมื่อไหร่อะ
เมื่อวานเลยแหละ วันนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะวันนี้จะทะเลาะไหม
ทะเลาะ
ทะเลาะกันทุกวันนะคะเถียงกันทุกวันนะคะบางทีก็เรื่องกินข้าวบ้างไม่กินข้าวบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อะไร อะไร ตัวนั่นแหละเขาชอบ
เนี่ยอย่าอะไรก็เถียงกันอีกแล้วเนี่ย
คือ <laughs> แล้วตัวจะเถียงเขาทำไม
ก็ตัวเถียงเขาอ่ะเฮ้ย ท่านี้แหละดูสิจากสภาพนะไม่น่าจะมีแบบ โมเมนต์นะมุ้งมิ้งนะ
เอออยากให้เขาแฉตัวบ้างไหม
อะไรเขามีอะไรเหรอเขาเป็นคนเรียบร้อย
โอ้โห เยอะแยะ
ไม่มีมาฟังการแถลงข่าววันนี้นะคะรายงานข่าววันนี้มาจาก เรื่องที่หนึ่งของพี่แจงที่อยากจะแฉนะคะไม่สบาย
ฮะโอ้โห
ตอนนี้ไม่สบาย
ตัว
โอ๊ยตัวเขาสั่นตอนที่ไม่สบายเนี่ย พี่แจงเขาก็จะอ้วกใส่ที่นอน เขาข้าวนะ อ้วกแล้วพี่มิลินเนี่ยก็เอาถุงไปให้แต่ให้ไม่ทันก็เลอะเต็มที่นอน สุดท้ายก็ทำความสะอาดเอง
ใครทำ
เขาเป็นคนดึงออกแล้วตัวก็ไปซักไง
เออก็ตามนั้นอ่ะ
ก็ตามนั้นแหละใครอ้วกใครก็ไปซักใช่ไหม ข้อที่สอง อะไรอีกอะ
ไม่มีหรอกเขามีแค่เรื่องเดียวเรื่องอ้วกใส่ที่นอนอ่ะ
ตัวมีเยอะมากเลยนะจริงๆอะ เรื่องแบบกะโหลกกะลาอย่างเงี้ย
โอ้ก็อ้วกแค่ครั้งเดียวเอง
หลา
เออเออ
พี่มิลินจำแค่นี้แหละจำได้แค่นี้อ่ะใครอยากรู้อะไรของใครคอมเมนต์มาเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะคะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอวันนี้
ไม่พูดอ่ะเขาพูดอะไรไม่ได้นะ
ถูกกระทำใช่ไหม
เดี๋ยวรอวันเอาคืนเออมีเรื่องเยอะกว่านี้อีกรีบๆปิดคลิปเถอะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย ใครก็บอกไม่นอน
ไปละ